น้ำเดือดแล้วครับ แกงส้มกันครับ พริกแกงส้ม ปรุงแล้วครับ น้ำพริกเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่ผักครับ กาดขาวกะหล่ำ ถั่วฝักยาวด้วย ใส่ไปเลยครับ ใส่ไป ใส่ไปให้เบิด กุ้ง ใส่ไปเลยครับกุ้ง รอเดือด ชิมรส ก็ใช้ได้แล้วครับ เดือดแล้วครับ พอแล้วครับ กุ้งหายไปไหน แกงส้มกุ้งผักรวมเสร็จแล้วครับ ทอดปลานิล กินกับแกงส้มครับ สุกแล้วหนึ่งด้าน เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับกับปลานิลกินแก้มกับแกงส้มครับ